ตำนานของช่างตีเหล็กตอนที่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า ให้เสียงพากย์ไทยโดยมนุษย์ ในช่วงไม่กี่ปีก่อนหน้า สถานะทางสังคมของผู้เล่นนั้นต่ำต้อยกว่า เอ็น พี ซี อยู่หลายขุม หลักฐานที่พิสูจน์ก็คือช่วงเวลาที่กริดทำได้เพียงแต่ศิโรราบเมื่ออยู่ต่อหน้าดยุคแห่งจักรวรรดิ บุคคลทรงอำนาจในแต่ละอาณาจักรล้วนแต่เป็น เอ็น พี ซี ซะส่วนใหญ่ โดยที่ผู้เล่นนั้นเป็นได้เพียงแค่พนักงานที่คอยรับฟังคำสั่ง ผู้เล่นในตอนขาดแคลน ผู้เล่นในตอนขาดแคลนทั้งพลังและประสบการณ์ เป็นการยากที่จะก้าวข้ามบารมีของ เอ็น พี ซี ที่สั่งสมความสำเร็จมานานหลายร้อยปีตามเนื้อเรื่อง ในตอนแรกคนเหล่านั้นต่างก็รู้สึกว่า แบบนี้ก็ดีแล้ว ผู้เล่นส่วนใหญ่ต้องการจะเป็นส่วนหนึ่งของสังคมดั้งเดิม และคิดว่าสถานการณ์ปัจจุบันที่เป็นอยู่นั้นก็นับว่าพออยู่แล้ว ทว่ายังมีผู้เล่นอีกจำนวนหนึ่งที่ไม่พอใจเป็นอย่างมาก คนเหล่านั้นต่างก็ไม่อยากจะยอมจำนนต่อ เอ็น พี ซี และก็เฝ้าฝันที่จะกลับกลายไปเป็นตัวเอกในสังคมเข้าซะแทน ผ่านมาหลายปี ในที่สุดโลกก็เริ่มเปลี่ยน ระบบที่มีศูนย์กลางของทวีปเป็นจักรวรรดิสหรัน เกิดล่มสลายด้วยฝีมือของกริดและบาซาร่า อาณาจักรที่เป็นอิสระจากการกดขี่ของจักรวรรดิเริ่มที่จะสั่งสมความแข็งแกร่งทางเศรษฐกิจและกองทัพ หนึ่งในนั้นก็คือการมอบสิทธิประโยชน์และอนาคตอันหลากหลายให้กับผู้เล่น ผู้เล่นแถวหน้าเริ่มกลายเป็นขุนนางของอาณาจักร บ้างมีดินแดนในครอบครอง ส่งผลทำให้ค่าสถานะทางสังคมของผู้เล่นเพิ่มขึ้นทุกๆวัน มีผู้เล่นจำนวนมากที่ได้เสพสุขไปกับระบบเจ้าเมือง ซึ่งเคยเป็นเอกสิทธิ์เฉพาะไฮแรงเกอร์เพียงไม่กี่คนเท่านั้น ผลลัพธ์ที่ตามมาเข้าขั้นเลวร้าย ผู้เล่นเหล่านั้นเริ่มเอาคืน เอ็น พี ซี ที่เคยกดขี่ มองเหล่า เอ็น พี ซี เป็นเพียงแค่ปัญญาประดิษฐ์ รวมไปถึงการไม่ยอมรับสิทธิมนุษยชนที่ เอ็น พี ซี ควรจะได้รับเทียบเท่ากับพวกผู้เล่น และแล้วก็ลงเอยด้วย คนเหล่านั้นพวกมันใช้พลังอำนาจใหม่อย่างไร้ความปราณี อัตราภาษีถูกกดดันจนถึงเพดานสูงสุด ทรัพยากรด้าน เอ็น พี ซี ก็ถูกนำมาใช้ตามใจชอบอย่างกดขี่ บ้างก็เปลี่ยนให้ เอ็น พี ซี ชายหล่อเหลามาเป็นทาส เปลี่ยนให้ เอ็น พี ซี สาวสวยมาเป็นภรรยารอง เกือบทุกดินแดนในการปกครองของผู้เล่นเต็มไปด้วยความทุกข์ยากและน่าอเนจอนาถ นี่ก็คือจุดเริ่มต้นของผู้ลี้ภัย เป็นเรื่องธรรมดาสำหรับ ถ้าหากว่า เอ็น พี ซี เหล่านี้เลือกหนีมายังอาณาจักรโอเวอร์เกียร์หรือว่าวัลฮัลล่า ไลออน หนึ่งในพ่อค้าที่มั่งคั่งทั้งห้า ซึ่งแซงหน้าราชาพ่อค้าเคียร์ที่มีอันดับตกต่ำลงไปมาก อาจจะยังดูด้อยอยู่เมื่อเทียบกับมูโต้ผู้ครองอันดับหนึ่งอย่างเหนียวแน่นมานานด้วยการเป็นพันธมิตรหลักกับโอเวอร์เกียร์ แต่ว่าอย่างไรก็ตาม ไลออนนั้นมีความเร็วในการสะสมทรัพย์สินที่น่าทึ่ง อ๋อ <laughs> ทั้งที่ฉันสั่งให้ทหารปิดตายประตูปราสาทเอาไว้แล้ว ฮีไอ้พวกระยำนั่น ไม่เพียงแต่จะไม่ป้องกันประตู แต่ว่ากลับหนีไปพร้อมกับชาวเมือง ไฮยิ้มด้วยสีหน้ากระอักกระอ่วนพลางเกาท้ายทอย ไลออนรู้สึกทึ่งเมื่อพบว่าไอ้งั่งที่สูญเสียชาวเมืองในดินแดนไปกว่าครึ่ง หลังจากที่ปกครองได้เพียงแค่ครึ่งปี ยังสามารถที่จะหัวเราะออกมาได้อีก แต่ว่าไลออนไม่ได้แสดงอารมณ์ออกมา ความรู้สึกของมันนั้นมีค่าเกินกว่าที่จะถูกนำมาใช้กับพวกปัญญานิ่ม อ๋อ นี่คือเงินตามที่เคยสัญญา รับไปซะ จากนั้นก็โอนสิทธิการปกครองดินแดนมาให้กับทางนี้ เฮ้ย ฉันไม่ต้องรับผิดชอบปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคตใช่ไหมเนี่ย ไฮชำเลืองมองจำนวนเงินด้วยสายตาละโมบ แล้วก็ถามเพื่อยืนยันให้แน่ใจ ที่นี่คือดินแดนขนาดเล็ก ซึ่งรับรองซึ่งรองรับผู้คนได้ราวแค่ หกพัน คน ไฮได้รับดินแดนนี้มาจากกษัตริย์ เป็นผลตอบแทนที่คอยรับใช้อาณาจักรอาร์คในฐานะขุนนางอย่างแข็งขัน กรรมสิทธิ์ทั้งหมดในดินแดนอาจจะเป็นของมัน แต่ก็ไม่มีใครรู้ว่าในอนาคตจะมีปัญหาอะไรรออยู่บ้าง หากว่าไฮขายดินแดนให้กับบุคคลภายนอกหรือว่าพ่อค้าจากอาณาจักรอื่น ว่ากันตามจริงแล้ว กษัตริย์อาจจะพยายามแย่งชิงดินแดนกลับคืน ถูกต้อง นับตั้งแต่วินาทีที่การทำสัญญาลุล่วง นายก็ไม่ต้องรับผิดชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้นอีกต่อไปละ ไม่ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เกิดขึ้นอีกต่อไป ไลออนยื่นหนังสือสัญญาให้อ่าน ภายในสัญญาระบุอย่างคร่าวๆเกี่ยวกับการไม่ต้องรับผิดชอบ รวมไปถึงจำนวนเงินและวิธีการจ่าย ไลออนออกปากเร่งรีบ เฮ้ย รีบๆเซ็นซะสิ เออ เข้าใจแล้ว ให้รู้จักประมาณตน มันใช้วิธีสกปรกมามากมายเพื่อให้ได้เป็นเจ้าเมือง แต่ว่าหลังจากนั้นกลับไม่มีฝีมือมากพอที่จะบริหารจัดการดินแดน หรือว่ารวบรวมบุคลากรมาช่วยแบ่งเบาภาระงาน จิตใจของไฮไม่เข้มแข็งพอที่จะอดทนต่ออำนาจอันหอมหวาน และนั่นเป็นเหตุผลทำให้ตัวมันยอมเซ็นสัญญาอย่างเยือกเย็น ผลประโยชน์ตรงหน้าก็นับว่าไม่เลวนัก เป็นเพราะมันจะได้รับเงินจำนวนมากเป็นค่าตอบแทนในในดินแดนที่ขายไป ติ้ง ท่านทำการซื้อสิทธิ์ในดินแดน บีชิโอ เดี๋ยวทุกคนผมอ่านใหม่ บีชิโอ โอเคถูก ท่านทำการซื้อสิทธิ์ในดินแดน บีชิโอ ท่านกลายเป็นเจ้าเมือง บีชิโอ ทักษะการค้าขายระดับช่างฝีมือกลายเป็นเลเวลสาม มีข่าวลือว่าราชาแห่งอาณาจักรอาร์คเริ่มจับตามองท่าน ท่านอาจถูกเรียกให้เข้าเฝ้าในอนาคตอันใกล้ ถูกกษัตริย์จับตามองอย่างนั้นเหรอ ก็แค่ธรรมเนียมพื้นฐานปฏิบัตินะ การให้เราปกครองดินแดน สิ่งนั้นย่อมดีกว่าปล่อยให้อยู่ในมือของขยะมูลฝอย ซึ่งไม่เห็นคุณค่าของประชาชน กษัตริย์อาจขอร้องให้ดูแลประชาชนอย่างจริงใจ และเฝ้าติดตามผลการทำงานสักระยะหนึ่ง แน่นอน ไลออนเตรียมแผนรับมือกับเรื่องนี้เอาไว้แล้ว ตัวเขานั้นไม่ใช่คนที่ต้องคอยกังวลเกี่ยวกับชะตากรรมของตัวเอง เออ <laughs> คนที่จะซวยก็คือไอ้ขยะผู้ขายดินแดนด้วยความโลภนั่นแหละ มันคงจะคิดไม่ถึงว่าตัวเองจะต้องถูกอาณาจักรอาร์คไล่ล่าไปตลอดชีวิตที่เหลืออยู่ แต่ก็ต้องขอบคุณขยะแบบพวกมันแล้วนะ หลายๆอย่าง <laughs> ก็เลยถูกลงนะ ไลออนสยะยิ้มหลังจากที่ไฮเดินจากไป อ๋อ คือมันซื้อดินแดนในราคาที่แบบกดกดสุดๆนะทุกคน สิ่งที่คล้ายกันกำลังเกิดขึ้นทั่วทั้งทวีป พ่อค้าทุ่มเงินจำนวนมหาศาลเพื่อซื้อดินแดนเสื่อมโทรม แล้วก็ตัดฉากนะครับทุกคน เฮ้ย ไม่โรแมนติกอะ ไม่โรแมนติกเลยสักนิด ซาดิสไฟส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวันของผู้เล่นในหลายด้าน หนึ่งในนั้นคือการประหยัดเนื้อที่บนโลกความเป็นจริง ปัจจุบันหากต้องการนัดพบกับใคร หลายคนก็เลือกที่จะนอนลงไปในแคปซูล และนัดพบกันภายในเกมโดยที่ไม่ต้องออกไปข้างนอก นอกจากนั้นยังเป็นเรื่องปกติอย่างมากสำหรับการจัดคอนเสิร์ตในซาทิสฟาย เชกเช่นเดียวกันกับคอนเสิร์ตฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปีของคูเซฮา เรกัสผู้ที่ได้ยินพีคซอสกำลังบ่นเป็นหมีกินผึ้ง ตัดสินใจถามกลับไปด้วยสีหน้าฉงน นี่ จุดไหนที่นายไม่พอใจ ทั้งภาพแล้วก็เสียงล้วนเหมือนกับโลกแห่งความเป็นจริงทุกประการ นายยังสัมผัสถึงความฮึกเหิมของผู้ชมคนอื่นๆได้ไม่ต่างไปจากเดิมเลยนะ แต่ว่าเฮ้ยพวกเราจะไม่ได้เห็นคูเซฮาตัวจริงอะสิ ฉันได้ยินมาว่าคูเซฮาปรับแต่งตัวละครได้เหมือนกับตัวจริงมากไม่ใช่เหรอ เฮ้ย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งปีศาจที่เกิดมาพร้อมกับยุคสมัยใหม่จริงๆนะ เลิกพูดเรื่องนี้ดีกว่า ฮะ อะไรนะ มีร้านที่ขายพายกิมจิโดยเฉพาะมาเปิดใหม่เหรอ โห นี่มันอาหารฟิวชั่นแห่งยุคเชียวนะ เจ๋ง ไป ไปกินกัน เออ ไม่ใช่ว่านายเพิ่งกินมาเมื่อสามชั่วโมงก่อนหรือไง นี่ แล้วมันสำคัญตรงไหนล่ะ จะกินสักกี่ครั้ง น้ำหนักในเกมก็ไม่เพิ่มหรอกนะ ไปเถอะ เออ <laughs> นายแล้วก็ปีศาจที่เกิดมาพร้อมกับยุคสมัยใหม่จริงๆ คอนเสิร์ตครบรอบ ยี่สิบ ปีของคูเซฮาจัดขึ้นที่กรุงไลฮาร์ดเมืองหลวงของอาณาจักรโอเวอร์เกียร์ โรงละครโอเปร่าของไรฮาร์ดค่อยๆมีขนาดใหญ่และงดงามขึ้นทีละนิดตามกาลเวลา จนในพักหลัง ดาราที่มาเช่าเวทีเพื่อทำการแสดงก็เริ่มมีชื่อเสียงมากยิ่งขึ้น การอ่านเกมขาดของลอเอลทำให้พื้นที่ขนาดเล็กสามารถทำกำไรได้มหาศาลให้กับอาณาจักร ในอดีตมีข่าวลือว่ากริดไม่อยากจะลงทุนเงินก้อนโตไปกับกิจกรรมในเชิงของวัฒนธรรม แต่ว่าปัจจุบันมันกลับชื่นชมโรงละครโอเปร่าของไรฮาร์ดอย่างออกนอกหน้า น่าจะหมายถึงกริดชมนะ อืม อร่อย การฟิวชั่นกันระหว่างกิมจิกับอาหารอันโด่งดังของอังกฤษ เรียกเสียงชื่นชมจากพริกซอสได้อย่างไม่ขาดปาก รสชาติของน้ำกิมจิกระเซ็นไปทั่วช่องปากขณะที่เคี้ยวพายกรอบไปด้วย อืม หิวแล้วทุกคน นอกจากนั้นหลังจากเนื้อกรอบๆของพายที่ชุ่มไปด้วยน้ำกิมจิ รสชาติของพายมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่น่าสนใจมากยิ่งขึ้น ถือว่าเป็นอาหารที่มีรสชาติอันแปลกใหม่ แต่ว่าสิ่งนั้นกลับชวนให้พิกซอสคิดถึงบ้านเกิดของเขา ในทางกลับกัน เรกัสขมวดคิ้ว อืม คงจะดีกว่าถ้าใส่เนื้อวัวแทนเนื้อหมูนะ ฉันไม่ชอบผิวสัมผัสของมันหมูสักเท่าไหร่ นี่ กิมจิจะอร่อยที่สุด เมื่อกินกับหมูสามชั้นนะ กินกับเนื้อแล้วก็แกะก็อร่อยเหมือนกันนะ กิมจิเป็นอาหารเทพนะ กินกับอะไรก็อร่อยนะ เออฮะ ขณะพิกซอสกำลังเลียน้ำกิมจิด้วยลิ้น ตัวเขาได้เอียงคอกระทันหัน เป็นเพราะผู้ชายที่กำลังยืนสั่งพายกิมจิตรงเคาน์เตอร์ ค่อนข้างจะคุ้นหน้ามากสำหรับพิกซอส เห็นได้ชัดว่าเพิ่งจะเคยพบกัน แต่พิกซอสรู้สึกราวกับว่าได้พบคนที่เคยรู้จักกันมานาน อ๋อ <laughs> นึกว่าใครมองมา ที่แท้ก็พิกซอสกับเรกัสนี่เอง ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้พบกับสิบวีรชนผู้ก่อตั้งอาณาจักรโอเวอร์เกียร์ เหมือนกับวันนี้ผมจะถูกหวยนะ ชายผู้ถือพายในมือยืนยิ้มพลางทักทายคนทั้งสอง เป็นรอยยิ้มที่มอบความรู้สึกเย็นสดชื่นประหนึ่งได้กินน้ำอัดลม ผู้เล่นนิรนามมีความเป็นไปได้สูงที่จะมีเลเวลต่ำ ทว่าเรกัสไม่ได้ตัดสินใจคนตามเลเวลหรือว่าความโด่งดัง ตัวเขาได้กล่าวทักทายอีกฝ่ายด้วยความสุภาพพร้อมทั้งรอยยิ้ม แต่ว่ากลับกันแล้ว พิกซอสที่ทำหน้าเครียด เอาแต่ปิดปากสนิทและเฝ้ามองบทสนทนาเป็นเวลานาน จนกระทั่งอีกฝ่ายได้แยกตัวไป เออ ขอตัวก่อนนะครับ เขากำลังอึดอัดที่พิกซอสไม่ยอมคุยด้วยหรือเปล่านะ ขณะชายแปลกหน้าจากไป เรกัสตำหนิพฤติกรรมเสียมารยาทของพิกซอส นี่ ทำไมนายถึงเอาแต่จ้องหน้าคนธรรมดาด้วยสายตาแบบนั้นล่ะ คูเซฮา ฮะฮะ คนเมื่อกี้ เป็นคูเซฮาไม่ผิดนะ นี่ ในพายของนายมีพิษหรือเปล่าวะเนี่ย ไม่มี ฉันพูดจริงนะ ฉันเป็นแฟนตัวยงของคูเซฮามาตั้งแต่สมัยมัธยมต้น คิดว่าจะจำไม่ได้ใช่อย่างนั้นเหรอ ฉันไม่รู้นะว่าเขาปกปิดท่าเดินที่เป็นเอกลักษณ์และนิสัยติดตัวได้ยังไง แต่ว่าเขาไม่มีทางซ่อนเอกลักษณ์ตรงกล้ามเนื้อรอบคิ้วและขณะที่ยิ้มได้แน่ เรกัสเดินจากไปอย่างเงียบงัน สรุปแล้วไอ้พิกซอสนี่มันแบบมันคลั่งสุดๆเลยทุกคน สังเกตแม้กระทั่งมัดกล้ามเนื้อที่อยู่ตรงคิ้วในตอนยิ้มนะ ถึงแม้ตัวเขาจะอวดโอกับใครต่อใครเสมอว่าตนมีร่างกายแข็งแกร่ง แต่ว่ากลับต้องอ่อนเพลียทุกๆครั้งเมื่อได้อยู่ใกล้ๆกับพีกซอส พีกซอสตะโกนไล่หลัง เอ๊ะ นายไม่รู้หรือไง นักสร้าง skin คูเซฮารู้จักกับนักสร้าง skin นะ ดวงตาของเรกัสพลันเบิกออกกว้าง นักสร้าง skin สามารถเปลี่ยนรูปลักษณ์ภายนอกของไอเทมและผู้เล่นเพื่อแลกกับเงินก้อนโตได้ เมื่อไม่นานมานี้คลาสดังกล่าวเริ่มหาตัวได้ยากขึ้น การติดต่อต้องทำผ่านเส้นทางพิเศษเพียงเท่านั้น และก็มีข่าวลืออีกว่าในแชโบรุ่นใหม่ แชโบรุ่นที่สามในตระกูลหนึ่ง ทายาทที่ทำตัวเกเรของพวกเขานั้นตัดสินใจตามล่านักสร้าง skin เนื่องจากว่าอีกฝ่ายเปลี่ยนให้กับตัวเขาดูเหมือนขอทาน แน่นอนนั่นก็เป็นเพียงข่าวลือ ไล่ตามคูเซฮาไป อ่ะอ๋อ ตกลง พิกซอสและเรกัสใช้ทักษะของตนเพื่อค้นหาชายคนเมื่อครู่ หนึ่งในกฎเหล็กของอาณาจักรโอเวอร์เกียร์ก็คือห้ามใช้ทักษะด้านการต่อสู้ภายในเมืองอย่างเด็ดขาด แต่ว่าสิ่งนั้นคือแน่นอนอำนาจสิทธิวีรชนอยู่เหนือกฎหมาย ยิ่งไปกว่านั้น คนเหล่านี้นั้นพวกเขารู้ดีว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่ แม้บนถนนจะมีผู้คนนับพันเนืองแน่น แต่ว่าทั้งสองคนก็สามารถแทรกตัวผ่านไปได้อย่างราบรื่นโดยที่ไม่ได้มีการปะทะ ฝีมือในการควบคุมร่างของพวกเขาเข้าขั้นสมบูรณ์แบบ ทักษะประเภทพุ่งตัวที่ช่วยเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ได้เป็นระยะเวลาหนึ่งถูกนำออกมาใช้ในจังหวะที่เหมาะสมและชำนาญ ในสายตาคนปกติทั่วไป ฝีมือระดับนี้ไม่ต่างอะไรกับพลังพิเศษเลย แล้วก็ตัดฉากนะทุกคน เฮ้ พี่เสหะ ตอนนี้อยู่ที่ไหน ผู้จัดการส่วนตัวพยายามส่งข้อความเสียงมาหาอย่างต่อเนื่อง ผมไม่รู้เป็นผู้หญิงผู้ชายทุกคน สำหรับตัวเขาแล้ว การถูกตามตัวแม้กระทั่งภายในเกม ถือเป็นเรื่องที่น่ารำคาญไม่น้อย คูเซฮาส่ายหน้าพลางตอบ อืม กำลังไปนะ ฉันขอแวะชิมวิหารเทพโอเวอร์เกียร์กับรูปปั้นของข่าสักนิดไม่ได้เลยหรือไง แล้วสัมภาษณ์ก่อนคอนเสิร์ตล่ะ นักข่าวกำลังรออยู่นะ ฉันของดให้สัมภาษณ์ ไม่ได้นะพี่ นี่มันไม่ใช่คอนเสิร์ตธรรมดา แต่มันเป็นคอนเสิร์ตครบรอบฉลอง ยี่สิบ ปีงดสัมภาษณ์วันนี้ไม่ได้ แฟนๆ อยากคุยกับพี่ด้วยนะ นั่นเป็นแฟนตัวปลอม เป็นพวกนักข่าวทั้งนั้น ฉันคุยกับแฟนๆทุกวันบนโซเชียลมีเดีย แล้วเจอกันพรุ่งนี้นะ เฮ้ย พี่ พี่ ติ้ง ท่านบล็อกเป้าหมาย อ้าย เงียบได้สักที สำหรับพายกิมจิที่เหลือ รสชาติ drop ลงไปมาก คูเซฮาจึงลังเลว่าจะทิ้งมันไปดีหรือเปล่า ในท้ายที่สุดเขาตัดสินใจยัดพายกิมจิใส่ปาก โดยที่ฉากตรงหน้าคือรูปปั้นของข่าน ช่างตีเหล็กที่กลายเป็นตำนานก่อนจะเสียชีวิตไปเพียงไม่นาน อาจารย์ที่กริดเคารพและรักมากที่สุด ผู้เล่นทุกๆคนต่างก็รับรู้เรื่องราวนี้ เป็นเพราะว่าตัวเขานั้นโด่งดังพอๆกับเหตุการณ์กิลด์อิมมอร์ทัลล่มสลาย ขอให้มีความสุขบนสวรรค์ คูเซฮะเดินเข้าใกล้รูปปั้นพร้อมๆกับไว้ทุกข์เล็กๆ ตัวเขาซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญในศาสตร์ทั้งในศาสตร์หนึ่งทั้งโลกจริงและซาทิสฟายแสดงความเคารพต่อขานที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเหมือนกันกับตน แม้ว่าขอบเขตด้านความเชี่ยวชาญจะต่างกัน แต่ว่ากว่าจะก้าวไปสู่จุดสูงสุดของอาชีพนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ดวงตาคูเซฮาหันไปทางถนนที่เรียงรายไปด้วยโรงตีเหล็กหลายสิบแห่ง ภายในใจพลางเกิดความคิด กริดจะต้องอยู่ที่นั่นแน่ แน่นอนมีโอกาสสูงที่กริดจะไม่อยู่เหมือนกัน คงจะน่าตลกไปสักหน่อย หากจะให้หนึ่งในคนที่ตารางเวลาแน่นมากที่สุดในโลกอย่างกริดหมกตัวอยู่กับโรงตีเหล็กทั้งวัน แต่ว่าคิดไปก็เท่านั้น ข้อมูลดังกล่าวไม่ใช่สิ่งที่คนนอกจะรับรู้ได้ ถ้ามีใครสักคนสามารถดูแลไอเทมชิ้นนี้โดยไม่ถูกความโลภเข้าครอบงำแล้วก็ เท่าที่นึกออก โลกนี้คงมีแค่กริดคนเดียว อ่า อยากพบเขาสักครั้งจัง ตัวเขาก็ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสที่มาเยือนไรฮาร์ดอีกตอนไหน คิดมาถึงตรงนี้คูเซฮาตัดสินใจเสี่ยงแวะไปโรงตีเหล็กด้วยความคาดหวัง ดวงตาของเขานั้นลุ่มลึก สีหน้าเป็นไปอย่างซับซ้อน ยากที่จะให้ใครเชื่อว่าชายคนนี้กำลังสวมหน้ากากหนัง ฮะพบตัวจนได้นะนักสร้างสกินคูเซฮา คูเซฮาพลันสะดุ้งเฮือกขณะที่เดินอยู่ในซอยลึก ชายสวมชุดคลุมสีดำปกปิดใบหน้ากำลังขวางทาง รู้จักฉันได้ยังไง นายอาจจะเปลี่ยนรูปลักษณ์ได้ แต่ไม่สามารถเปลี่ยนดวงวิญญาณของตัวเองได้นะ คูเซฮา ฉันไม่ต้องการสร้างความวุ่นวายภายในเมืองหลวงของโอเวอร์เกียร์ กรุณายอมรับการจ้างงานด้วย นายจ้างของฉันแจ้งมา ว่าเขาจะยอมยกโทษให้กับความผิดพลาดในคราวก่อน หากนายยอมยกสิ่งนั้นให้กับเขา เรื่องที่ฉันเปลี่ยนใบหน้าของเจ้านั่นให้ดูน่าตลกอย่างนั้นเหรอ <laughs> นั่นไม่ใช่ความผิด ฉันตั้งใจทำมันเอง ฉันแค่มาถ่ายทอดข้อความ นายไม่รู้ด้วยไง ว่าสิ่งที่เพื่อนนายกำลังไล่ล่า มันอันตรายแค่ไหนนะ ฉันไม่อยากรู้ ขณะพูดด้านหลังของชายคนดังกล่าว ปรากฏร่างยมทูตพร้อมกับเคียวเล่มยักษ์ ก่อนที่มันจะเลือนหายไปเพียงเวลาไม่นาน พร้อมๆกันนั้น โซเกตของคูเซฮาที่มองเห็นเฉพาะของเจ้าของทักษะเริ่มลดขนาดลงไปทีละนิด แล้วก็เป็นใครพูดไม่รู้ทุกคน นายจะตายในห้านาที จุดคืนชีพของนายคือจักรวรรดิ และนายจ้างของฉันกำลังรออยู่ที่นั่น คำแนะนำก็คือยอมรับข้อตกลงยังว่าง่ายจะดีกว่า หืม ล็อกเอาท์ในสภาพนี้ไม่ได้สินะ หมายความว่าต้องฆ่านายสถานเดียว เจ้านี่ถึงจะหายไปกันเหรอ มันจะหายไป ถ้านายออกห่างจากฉันได้เกินสิบเมตร <laughs> คงจะทำไม่ได้สินะ ใช่ นายทำมันไม่ได้หรอก ขณะที่กำลังพูด ศีรษะของชายคนดังกล่าวพลันเอนไปด้านหลัง แสงดาบสว่างวาบเป็นเส้นตรง พร้อมกับเส้นผมที่ขาดกระจัดกระจายไปหนึ่งหย่อม ทักษะการชักดาบฟันขั้นสูง ถ้ายังไม่เลิกยุ่มย่ามแล้วก็ครั้งหน้าเป็นคอแน่ ชายคนหนึ่งปรากฏขึ้นด้านหลังคูเซฮา น่าจะเป็นพิกซอสทุกคน ไม่ใช่ใคร นอกจากพิกซอส ตัวเขาเก็บดาบกลับเข้าฝักพร้อมกับกล่าว นายเป็นใคร ไม่รู้หรือไง ว่าการต่อสู้ในกรุงไลฮานมีโทษคุมขังนะ เฮ้ย โชคไปดีเลยฮะ ชายคนนั้นกล่าวส่ายหน้าพลางกระโดดขึ้นไปด้านบน ค่อนข้างน่าทึ่งที่ตัวมันสามารถปีนโรงเหล็กได้ถึงสี่ชั้นในการกระโดดเพียงแค่ครั้งเดียว แต่ว่าสิ่งที่น่าทึ่งยิ่งกว่าก็คือ เรกัสเร็วกว่ามัน ขอค้นตัวด้วยกำปั้นหน่อยนะ ชายคนนั้นกล่าวสะดุ้งเฮือกเมื่อได้ยินเสียงจากด้านหลัง มันรีบชักอาวุธออกจากคลังสัมภาระ อาวุธลักษณะคล้ายกับด้ามหอกถูกยกขึ้นมาป้องกันส่วนเอวที่เรกัสนั้นเตะเข้าใส่ ถึงแม้จะสามารถป้องกันเอาไว้ แต่แรงเตะของเรกัสก็ยังให้ยังทำให้ตัวมันกลิ้งสองสามตลบก่อนจะเข้ากระแทกกับกำแพงของอาคารที่อยู่ข้างเคียง ในตอนที่เรกัสไล่ตามไป ตัวเขาเห็นยมทูตปรากฏขึ้นพร้อมกับเหวี่ยงเคียวเข้าใส่ ไหนงั้นเหรอ เมื่อค้นพบตัวจริงของอีกฝ่าย เรกัสทำหน้าเครียดเล็กน้อย แน่นอน เขาไม่ได้หยุดการโจมตีของตัวเอง เรกัสพุ่งเข้าหายมทูตพร้อมกับใช้หลังมือข้างหนึ่งรับคมเคียว ส่วนกำปั้นอีกข้างชกเข้าใส่ยมทูตเต็มแรงจนเสียหลักเซ ดวงตาเรกัสสั่นระริกเล็กน้อย เป็นเพราะไนท์เร็วพอที่จะเรียกยมทูตออกมาสู้เรกัสโดยที่ตัวเองฉวยโอกาสหลบหนีอยู่ พิกซอสเมื่อเห็นดังนั้นจึงส่ายหน้า เฮ้ย เป็นเวทมนต์หลบหนีของพวกคลาสลับเหรอ น่ารำคาญชะมัด เป็นเรื่องยากที่จะตอบสนองทักษะที่พวกเขาไม่มีข้อมูลอยู่ คูเซฮาเดินตรงมายังด้านข้างพิกซอสกับเลกัส กล่าวเพื่อบรรเทาความเสียใจของคนทั้งสอง เออ ก็ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือ จะจะจะฉันฉันคือนักสร้าง skin ชิป